ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวครับมื้อนี้ผมได้นำสาระดีๆนะเกี่ยวกับ การเลี้ยงงัวมาตอนพี่ตอนน้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับผู้ มีใจรักงัวนะครับสาระมื้อนี้ก็เกี่ยวกับการ จัดการคอกงัวนะครับ การเลี้ยงงัวนะครับ ให้มีสุขภาพดี นะครับให้งัวมีสุขภาพแข็งแรง นะครับให้ลูกให้หลาน นะครับปีละโตได้การจัดการคอกนี่ถือว่าสำคัญนะครับ การเลี้ยงงัว ยืนคอกเขาเรียกว่ายืนคอกนะครับคือบ่ปล่อย หาหญ้าหาเฟืองนะครับหาหญ้าหาฟางมาให้งัวกินนี่ การจัดการคอกนี่ถือว่าสำคัญ คอกนี่จะต้องสะอาดนะครับคอกนี่จะต้องสะอาด พื้นคอกจะต้อง บ่มี ขี้งัวนะครับต้องจัดการแต่ละมือต้องจัดการออกให้มันสะอาดให้แห้งอยู่ตลอดเวลานะครับ คือมือต่อมือหรือสองมือต่อเทื่อจังซั่นนะครับการจัดการคอกงัว ผมที่ถ่ายอยู่นี่บ่แม่นว่า คอกที่ผมเว้าถึงนะครับคอกที่เพิ่นจัดการดีๆนี่มันจะบ่มีขี้จังซี่นะครับนี่ผมถ่ายให้เบิ่งว่า งัวนะครับอยู่ในคอกที่มี ขี้นะครับ หลายนะครับเบิ่งการยืนของงัว เกือบถึงท้องนะครับเบิ่งครับนี่เห็นบ่ครับเกือบถึงท้องยืนกินอาหาร ถือว่าเป็นการจัดการคอกที่เราจะต้องปรับปรุง งัวถึงจะมีคุณภาพอันนี้ถือว่าเจ้าของเพิ่น ให้อาหารงัวดีนะครับจึงสิ มันจึงมีสุขภาพดีจังซี่ เบิ่งลักษณะของงัวนะครับเพิ่นยืนคอกเพิ่นเลี้ยงอยู่กับคอกมันก็จะบ่ได้อาบน้ำเพราะว่าคอกนี่ก็ถือว่า มีโคลนมีขี้มันอยู่แล้วนะครับ คันเฮาสิไปอาบน้ำให้ มันก็สิตืมนะครับตืมเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเบิ่งหนังงัวนะครับจะบ่ได้รับการอาบน้ำนะครับมาตลอดที่เพิ่นยืนงัวเนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับงัวก็จะบ่ได้ออกคอก งัวเพิ่นก็จะเลี้ยงอยู่กับคอก เพราะฉะนั้นขี้งัวจึงหลายทับถมกัน ถ้าพี่น้องเห็นนะครับมันจะเบิ่งขาหน้านะครับ ขาหน้านี่เกือบจู เกือบจำคอแรกนะครับขาหลังคือกันครับเบิ่ง นี่คือครับการจัดการฟาร์มที่บ่ถูกต้องปานใดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวก็ควรจะมีการจัดการคอกโดยการ หนึ่งละ กำจัด ขี้งัวออกสองมือต่อเทือนะครับกวาดออกเฮ็ดให้คอก แห้งคอกบ่มีขี้นะครับ อันนี้ถือว่าทับถมมานานหมักหมมมานาน ถ้าจะ รื้อฟื้นไม่ก็ต้องใช้เวลาหลายเติบนะครับเอางัวออกจากคอกแล้วก็เฮ็ดคอกให้ดีแล้วก็จึงจะพัฒนาได้ถ้าเฮ็ด อันนี้ก็ถือว่าเฮ็ดยากแต่ปรับปรุงยากต้องเอางัวออกจากคอก ไปผูกไว้บนไม้ซะก่อน เป็น สัปดาห์พุ่นละครับจึงสิจัดการได้ถ้าคอกที่เห็นเบิ่งครับงัวยืนอยู่ เกือบจำท้องเกือบจู้ท้องทุกโตนะครับเบิ่งลักษณะงัวยืน อันนี้ก็คือการ ต่อจัดการคอกที่บ่ถูกสุขลักษณะต้องรับการปรับปรุงอย่างเร่งด่วนนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นบ่ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ ก็ควรสิจัดการคอกให้ดี เบิ่งลักษณะเพิ่นยืนเบิ่งครับ เกือบจำเกือบจู้ท้องนะครับ พื้น นะครับย่างยากนะครับ ยืน นะครับ เกือบจู้ ขาเห็นบ่ครับ จำได้จำโค่นนะครับ ทุกโตนะครับ เบิ่งลักษณะนี่ครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องว่าถ้า เขาจะเลี้ยงงัวนะครับเดือนนี้มีแต่งัวงามนะครับ มีแต่งัวงามแสดงว่าเจ้าของเพิ่นนี่เอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องอาหารนะครับ สำคัญที่สุดคือเรื่องอาหาร แต่ว่าการจัดคอกนี้จัดการคอกนี่ยังบ่ทันได้อยู่ก็ต้องปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะครับต้องเอางัวออกจากคอกสัปดาห์หนึงพุ่นละเพื่อสิจัดการให้มันดีขึ้นนะครับงัวจังสินี่ถ้าเพิ่นเฮ็ดคอกดีๆนี่งัวนี่ รับรองเลยครับ ราคาเงินแสนได้เลยทุกตัวนะครับ เพราะว่าสุขภาพงัวเพิ่นนี่ เพิ่นให้อาหารดีนี่ ใหญ่ทุกโตวอ้วนทุกโตวแต่ว่าคอกยังบ่ทันได้มาตรฐานนะครับ ต้องปรับปรุงคอกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอ การจัดการคอกที่ยังบ่ทันได้ สุขลักษณะนะครับ เพื่อที่นำเสนอ พี่น้องนะครับผู้ สนใจเลี้ยงงัวได้ เบิ่งไว้ว่าการจัดการคอกเขาเสียจังใดในการเลี้ยงงัวงัวเขาจังสิมีสุขภาพดีให้ลูกปี ละโตได้เฮาจังสิมีกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นคอกนี่ก็ถือว่าต้องปรับปรุงนะครับ ต้องปรับปรุงเบิ่งงัวครับเบิ่งการย่างของงัวเห็นบ่ครับ เห็นบ่คุณครับคุณเห็นบ่ครับ นี่ถือว่าเฮาต้องปรับปรุงแล้วครับนี่โดยด่วน ถึงแม้งัวเพิ่นอ้วนอ้วนด้วยอาหารการกินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมา ถ่ายเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวจังไดเพิ่นจึงอ้วนขนาดคอกแนวนี้งัวเพิ่นเป็นหยังคืองามคืออ้วนเพิ่นให้อาหารเพิ่นมีเคล็ดลับในการให้อาหารนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมสิมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ในการให้อาหาร แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้นำเสนอการ จัดการคอกที่ยังบ่ทันถูกสุขลักษณะให้พ่อแม่พี่น้อง ได้นำไปเป็น ข้อคติในการจัดการคอกนะครับครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ จากสมหวังชาแนลนะครับ ช่องสมหวังชาแนลครับ สวัสดีครับ